เราไม่ต้องการให้กับสมาชิกเราเดินทางไกลถึงแม้คุณสมัครที่กรุงเทพแต่เพื่อนคุณอยู่เชียงใหม่คุณก็ต้องสื่อสารกับเขาทางโทรศัพท์ก็พอ ไม่ต้องเดินทางไปเชียงใหม่ ก็ไปบอกกับผู้จัดการสาขาเชียงใหม่ให้ดูแลแทนคุณต่อไป ชลบุรีมีประชากรค่อนข้างจะหนาแน่นเราก็คิดว่าเปิดแค่ชลบุรีก็พอ แต่พัทยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็เลยถือโอกาสว่าก็ดีอย่างน้อยๆนะ มีประกันภัยที่ไม่ใช่รถยนต์ก็ยังเยอะแยะเลยตัว PA หรือชาวต่างชาติที่มาใช้บริการเนี่ยนะเป็นตัวเลขที่มหาศาลเลยที่เราน่าจะมองอยู่เพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวซึ่งน่าจะจับตามองว่ามันโตได้อีกเยอะแน่นอนกว่าจะมาถึงครบรอบ30ปีใช้เวลานานก็จริงอยู่ แต่พอเห็นความเติบโตของ พัทยานะหรือสาขาทั่วประเทศเนี่ยมีตั้ง40สาขาเนี่ยนะภูมิใจมากเลยนะส่วนหนึ่งจากแนวความคิดของผมส่วนหนึ่ง มีลูกสาวนะมีลูกเขยมีเพื่อนร่วมงานนะ600กว่าคนและสมาชิกอีกประมาณเกือบ 300,000 คนลูกค้าอีกเกือบล้านนี่คือสิ่งที่เราภูมิใจมากที่สุดนั้นคงก้าวไปอย่างไร้ขีดจำกัดอยากจะบอกว่าทุกๆจังหวัดที่เป็นตัวเมืองเนี่ยขอให้มี1สาขาก่อน ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ เราไม่ต้องการให้กับสมาชิกเราเดินทางไกล เฮียจะพูดอยู่ตลอดเวลาบอกว่า ถึงแม้คุณสมัครที่กรุงเทพแต่เพื่อนคุณอยู่เชียงใหม่คุณก็ต้องสื่อสารกับเขาทางโทรศัพท์ก็พอไม่ต้องเดินทางไปเชียงใหม่ ก็ไปบอกกับผู้จัดการสาขาเชียงใหม่ให้ดูแลแทนคุณต่อไป แล้วถ้าเรามีทั่วประเทศ ครบทุกจังหวัดเวลาจะจัดกิจกรรมต่างๆก็ง่ายขึ้น ค่าใช้จ่ายก็ลดลงคนในพื้นที่ก็ไม่ต้องมา ไปทางไกลเกินไปก็ใช้บริการในพื้นที่เลยดังนั้นมันก็จะโคกันทั้งหมดละ
ต้องบอกว่า ผมจำวันแรกได้ วันแรกที่มาทำงานผมทำตอนกลางคืน เฮียมานั่งดูผมทำงานหน้าออฟฟิศตอนนั้นยังมีแค่2ห้อง
24 ชั่วโมง
ครับ แล้วต้องบอกว่า
อยู่เลย
มาตั้งแต่ผมไม่มีอะไรเลยจนวันนี้ผมมีครบทุกอย่างครับก็ขอบคุณเฮียครับ
ตัวหนูเองก็ อยู่ศรีกรุงมา 16 ปีนะคะก็ต้องบอกว่าเราอยู่ตั้งแต่ เรามีห้องแถว 3 ห้อง สมัยก่อนเรามีพนักงานอยู่หลัก 30-40 คนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำงานแต่เราทำงานด้วยใจต้องบอกแบบนี้เราทำงานเหมือนครอบครัว
รอนั่นแหละแค่นั้นแหละนั่นแหละ
เฮียเองก็ไม่ได้มองพวกหนูว่าเป็นพนักงาน เราก็คือลูกของเฮียคนนึงอะไรเงี้ย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ดังนั้นวันนี้พวกหนูในฐานะมดงานของบริษัทแล้วกันนะคะก็ยินดีและภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาอยู่ภายใต้
ครอบครัวเดียว
รั้วสีเขียว
ครอบครัวศรีกรุงเรา
ศรีกรุงใช่ต้องบอกแบบนี้ยังไงก็ขอบคุณเฮียที่ให้โอกาสให้พวกหนูได้มีตำแหน่งหน้าที่ก้าวขึ้นไปเรื่อยและเติบโต
อยู่ครอบครัวบริษัทศรีกรุงมาก็จะเข้าปีที่ 6 แล้วนะครับ ก็ได้ยินเรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับบริษัทนะครับ ความรักนะครับ เปรียบเสมือนบ้านหลังนี้เป็นหลังที่ 2 ของผมเลยนะครับ บอกเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับเฮียศรีกรุงนะครับ บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสผมนะครับ ผมรับรู้ได้ถึงความรักต่อองค์กรนะครับ ก็ขอขอบคุณเฮียอีกครั้งนะครับ แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับผมที่ให้โอกาสนะครับ ผมขออวยพรนะครับให้บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับเจริญเจริญนะครับในธุรกิจนะครับยิ่งขึ้นไปนะครับ ดังสโลแกนนะครับ เติบโตไร้ขีด
ขออวยพรให้บริษัทศรีกรุงนะคะมีธุรกิจเฟื่องฟูเฟื่องฟูไปเรื่อยๆนะคะ
ต้องบอกว่าเจ้านายนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้อยู่ตลอดเวลานะครับฉะนั้นผมเชื่อว่าอนาคตยังมีการพัฒนาไปมากกว่านี้อีกนะครับแล้วก็สมาชิกของเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอให้บริษัทเติบโตขึ้นไปอย่างนี้อย่างไม่มีจำกัดนะครับ
มีมากช่วยมากมีน้อยช่วยน้อย อยากจะบอกทุกคนเลยว่า บางครั้งเราเห็นคนไม่มีข้าวกินน่ะ เจียดสัก20 บาทได้ปะให้เขามีข้าวกินก็ดีกว่าที่ไปทำบุญดีๆนั่นแหละ ก็เลยฝากน้องๆไว้นิดหนึ่งว่าธุรกิจนี้ ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือตัวเองและช่วยเหลือประเทศชาติครับ ผมทำได้
คุณก็ทำได้
คุณก็ทำได้